ครับ
Travo นี่จะเปิดตัวช่วงไหนไตรมาสสามทันไหมครับพอดีพ่อจะเปลี่ยนรถแกใช้วีโก้สองพันสิบ
อ๋อ
ใช้มาหลายปีก็ไม่พังสักทีครับแต่ก็ว่าจะเปลี่ยนไหนๆตัวใหม่ก็มาแล้ว
ครับ
ซื้อตัวเกรดรองๆใช้งานทั่วไปขนของบ้าง
อ่าอ่า อ่า ครับ เข้าใจเข้าใจ
เอางี้คุณจะได้เห็นรูปโฉมมันในไตรมาสสามแต่กว่าที่เมืองไทยจะพร้อม
อ่า
<coughs> มันต้องมีไตรมาสสี่ถ้าจะเอาไตรมาสสามไม่มีทางทันล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่อัปเดตล่าสุด จริงๆรู้วันเดือนปีเปิดตัวหมดแล้ว แต่ว่าเขายังเคาะไม่จบว่าจะเปิดตัววันที่เท่าไหร่เดือนไหน เพราะมันจะต้องมีกำหนดการบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพวกเราด้วยกับอะไรต่างๆนานาอีกมากเลยล่ะ
ครับ
อืม
แล้วมันจะต้องอยู่ที่ว่าแผนก ซี วี เนี่ยจะฟัง พี อาร์ ไหม
ครับ
แล้วจะจะฟังพี่ยาวจะฟังพี่ช้างไหมแล้วญี่ปุ่นจะว่างมาไหมอากิโอโตโยดะก็อยากจะมาจะมาได้ไหม
อืม
ตารางก็จะชนกันอีกเว้นวายอะไร อันนี้คือเห็นภาพคร่าวๆแล้วกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันยังไม่ได้ถูกกำหนดเป๊ะ
อ่า
ดังนั้นพูดได้คร่าวๆว่ามันคงต้องไตรมาสสี่แต่ขอไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นวันไหนเดือนไหนปีไหน ไม่บอกแล้วกัน เพราะก็ยังไม่มีข้อสรุป